ของเล่นที่ผลิตใน
Chinese-made toys blamed for the deaths of seven children.
จีนเป็นต้นเหตุทำให้เด็กเสียชีวิตเจ็ดราย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคของสหรัฐเตือนประชาชนให้หยุดใช้ชุดลูกบอลแม่เหล็กของเล่นที่ผลิตโดยบริษัทชื่อโดราเอมอนจากจีนทันที คำแนะนำดังกล่าวบอกให้ผู้ปกครองนำของเล่นชนิดนี้ให้อยู่ห่างจากมือเด็กๆและนำไปทิ้ง ในแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หน่วยงานดังกล่าวระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเด็ก สองพันสี่ร้อย รายที่กลืนแม่เหล็กจากชุดของเล่นดังกล่าวเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาล ในจำนวนดังกล่าวมี เจ็ด รายเสียชีวิต ห้า คนอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อันตรายหลักคือแม่เหล็กที่ใช้ในชุดของเล่นนี้อาจหลุดออกมาได้ และเด็กเล็กอาจกลืนเข้าไป แถลงการณ์อธิบายว่าเมื่อกลืนแม่เหล็กลงไป แม่เหล็กเหล่านั้นจะสามารถดูดติดกันได้ หรือดูดวัตถุอื่นๆที่เป็นโลหะ และติดไปอยู่ในระบบย่อยอาหาร หน่วยงานกำกับดูแลยังพบว่าแม่เหล็กที่ใช้ในของเล่นนั้นเข้มเกินขีดจำกัดความปลอดภัยที่อนุญาต ซึ่งทำให้เป็นอันตรายมากยิ่งขึ้น คำแถลงระบุว่าของเล่นดังกล่าวจำหน่ายทางออนไลน์ผ่านทาง เอเมซอน เท่านั้น ในราคาประมาณ แปดร้อย กว่าบาท ชุดของเล่นนี้ใส่มาในถุงพลาสติกใสในกล่องเก็บแบบพกพา หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐกล่าวว่าได้แจ้งไปยังบริษัทโดราเอมอนในจีนแล้ว ผู้ขายไม่ได้ตกลงที่จะเรียกคืนชุดลูกบอลแม่เหล็ก หรือเสนอการเยียวยาแก่ผู้บริโภค